ครับสวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่4นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่3กันก่อนนะครับแนวทางก็ เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวันนี้วันที่3เนาะนะครับผลออกนะครับ3 7 4 2 2 7เนาะ374นะครับผลออก3 7 4 2 7ก็ถือว่าพิเศษนะครับก็เข้า2วันติดแล้วเนาะนะครับ ตัวเจาะ ใครนำ7ไปวิ่งไปโลดนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับส่วนตัวเจาะเน้นให้78ไม่มา74เนาะ ก็เข้าตรงๆเลยนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกตินะครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับผลออก10945 10945นะครับก็เน้นในตัวผิดเนาะแต่ว่าผมเน้น6ก็ระวัง9อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เป็นเน้นในที่เลข8ก็หลุดไปนะครับ ซึ่งตัวประกบมันก็มาทั้ง2ตัวเลยทั้ง0ทั้ง1เลยนะครับ0 1แต่มันไปที่เลข9เนาะก็ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับต้องกลับขอโทษด้วยนะครับซึ่งวันที่2ก็เมื่อวันที่2ก็ถือว่าเจาะเข้าเต็มๆเหมือนกันนะครับวันนี้หลุดนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ต่อที่เรา ฮานอย VIP นะครับผลออก03275นะครับ03275นี่คือผลออกนะครับ ก็เข้าที่2นะครับตัวที่เน้นไม่เข้านะครับเข้าที่2วิ่งโลด ก็ถือว่าแนวทางตัวเจาะ ไม่เข้าเนาะนะครับเน้นใน8 8 5ด้วยออก75นะครับ ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับ ตัวเจาะนะครับ เรามาดูแต้มรวม3น้อยเนาะพิเศษปกติ VIP นะครับเรามาดูพิเศษนะครับพิเศษมีไหมครับ8กับ2พิเศษเข้าที่เลข2นะครับสำหรับแต้มรวม นะครับเข้าที่2ส่วน ฮานอยปกติ8กับ2มีไหม วันนี้หลุดนะครับสำหรับแต้มรวม VIP นะครับมีไหมครับ8กับ2ก็มีเนาะเข้าที่2นะครับ อันนี้ก็หลุดฮานอยปกติเนาะเต็มรวมนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน ใครที่นำไปวินนะครับ3น้อยพิเศษปกติ VIP หรือว่าเอาไปวินจิตกาฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีนะวันนี้ก็ถือว่าเข้าเกือบหมดเลยเนาะนะครับสำหรับชุดวิน2ตัวนะครับ3ตัวก็เข้าเนาะ3ตัวเข้าไหมวันนี้ไม่เข้าเนาะ <coughs> เข้าส่วนใหญ่เข้า2ตัวนะครับชุดวิน มาดูฮานอยพิเศษกันเลยนะครับพิเศษมีไหมครับ7427ก็เข้าที่27นะครับส่วนตัวเจาะไอ้รอบของเขาเข้า74นะครับส่วนชุดวินเข้าที่72 27เนาะเข้าที่27นะครับเข้าที่เลข2วันนี้ก็ถือว่าเลข8ไม่มาเนาะสำหรับ ตัวรูดนะครับแต่ไปเข้าฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดเนาะ8นะครับไปฮานอยอื่นนะครับ ส่วน3นอยนี้ไม่เข้าเลยหลบเลยพิเศษปกติ VIP ชุดวินนะครับรูดวิน27นะครับ27 3ตัวก็มี3กับ7ไม่มีเลข4เนาะนะครับเสียดายนะครับ3ตัวไม่เข้า ต่อไปที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ เข้าไหมครับ0945ก็หลุดไปเนาะนะครับสำหรับปกติไม่มีนะครับชุดวิน VIP นะครับ VIP มีไหมนะครับ32มีนะครับเนี่ย2กับ3เข้าที่32 75มีไหม75มีเนาะ นะครับก็ถือว่า ไม่ขาดทุนเนาะแต่ว่าใครเล่นชุดวินนะครับ ว่า <coughs> มันก็เข้า3รอบอะ27มันมาหลุดฮานอยปกตินะครับหลุดฮานอยปกติ ครับ ก็เข้า3รอบนะมันก็ได้27 32และ75นะครับได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยชุดวิน VIP นะครับส่วนตัวรูดแต้มรวมก็เข้า2หลุด1นะครับ แล้วก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับ วันนี้ก็เข้าเจาะฮานอยพิเศษอย่างเดียวเนาะนะครับตัวอื่นไม่เข้านะครับ ก็ส่วนใหญ่เข้าวิ่งรูด แล้วก็ชุดวินนะครับ เรามาดูวันที่4วันที่4เดือน10 2568นะครับกับ ฮานอย นะครับเรามาดูฮานอยพิเศษกันวันนี้ จะเดินต่อไหมพิเศษ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่3กับ1นะครับพิเศษ3กับ1ส่วน3ตัววันนี้3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับใครจะเอาไปตัดเล่นก็ได้เนาะผมจะเจาะให้ที่403แล้วก็103นี่คือ3ตัวนะครับส่วนตัวเจาะครับผมเจาะให้ที่ชุดนี้นะครับ43 40 30นะครับ3ชุด สำหรับฮานอยพิเศษ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่เลข3นะครับ ตัวที่สวยที่สุดก็น่าจะเป็น30เนาะ กับส่วน3ตัวก็ท่านก็เอาไปตัดเล่นเอานะครับไปชอบชุดไหนครับ ครับต่อที่ฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่4กับ2เน้นที่4กับ2ใครจะจับ30 43ก็ได้เนาะเนี่ย403เนี่ย40ก็ได้นะครับ30 40ก็ตัดเล่นเอาก็จับให้แล้วนะครับ ฮานอยปกตินะครับ3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่ เลขมันไม่หนีกันนะครับวันนี้ได้4 4 0ครับแล้วก็3 4 0ครับส่วน3ตัวผมจับให้ที่เลข4ก็เจาะให้ที่40 42แล้วก็44 ครับก็ตามนี้เนาะนะครับ เน้นในที่เลข4วิ่งลูดนะครับ แต่ว่าตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็เป็น4นะครับจะเป็น4ผมชอบ10มันจะเบิ้ลหรือเปล่าวันเสาร์มีโอกาสเบิ้ลเนาะ ที่น่าเล่นที่สุดก็44กับ43เนาะเนี่ยมันชอบออกคล้ายๆกันระวังด้วยนะครับ ผมมีแต่42 42มาด้วยกัน ก็จับไปชุดนี้นะครับ42ครับใครชอบ44ก็จับชุดนี้นะครับเลขเบิ้ล42เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ต่อที่ VIP กับเลขเด่น เลขเด่นได้เลข5กับเลข1กับเลข5กับเลข1กับส่วนตัวเจาะ ผมเจาะ เอา3ตัวก่อนนะ3ตัวผมให้ที่675แล้วก็751กับ3ตัวตัดเล่นก็เป็น57 58 51นะครับผมจับไปชุดนี้นะครับเลข5 57 58แล้วก็51ตัวที่ผมเล่นได้ก็คือเลข5นะครับ สำหรับ VIP ตัวที่ผมจับก็มี57กับ51เนาะฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ57ส่วนตัวนี้ก็42หรือ44นะครับ ครับต่อที่แต้มรวมนะครับ แต้มรวม3หน่อย นะครับวันนี้นะครับผมให้รูด9กับ4ส่วนเลขเบิ้ลก็99แล้วก็44กับชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับก็เป็น พิเศษ31ปกติ42 VIP 511 มีแล้วนะครับเอามาเฉพาะเลข 5แต้มรวม 944 มีแล้วนะครับเอามาเฉพาะเลข 9ก็จะได้ชุดวิน 6 ตัวนะครับ 314 259ครับนี่คือชุดวิน ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข 4ครับเน้นให้ที่เลข 4ก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 4 เดือน 10นะครับ2568หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ